สวัสดีครับ
จ๋า
วันนี้ยายตุ้มพาเด็กน้อยมาหาเห็ดป๊าดใครเจอเห็ดอ้าวจิ้มเลยตุ๊ดเดี๋ยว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 เอาตรงเอาโคนมาด้วยลูกอ่ะ โอ้ยใครเจอเห็ดละโงกโอ้โห เอา เอา ดอกหัวมันหลุดเลยเอาใส่ตะกร้า
ก็มันแก่แล้วหรือเปล่า
เอาใส่ตะกร้าเลยโอ้โหอันนี้ยายทำให้มามันแก่แล้วเดี๋ยวมันหลุด เอาดอกมาเลยลูกเอานี่เลยไป เอาเดี๋ยวยายจิ้มให้ ทำไมเจอเห็ดเนาะยายเดินมาทำไมยายไม่เจอนะเอานี่เอานี่ไปไว้ให้ยายโมนแกง
เดี๋ยวก็เอาดินมันออกก่อน
เอาไป ใส่ตะกร้าเลยโอ้โหไปต่อครับ ยังไม่ได้เก็บเลยรอกลุ่มก่อนอ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห
ไม่อยาก เก็บนะ
เออเก็บเลย
มีดินนะ
มีดินก็ตัดเลยครับ นี่อีกดอกหนึ่ง
ครับผม
วันนี้พาหลานหาเห็ดด้วยพี่น้อง ป่าใกล้ๆบ้าน พาเด็กออกกำลังกายถ้าไม่มีดินก็ใส่กระตาเลย
เหรอ
นี่โอ้โหนี่น้อยๆนี่มันอยู่ในดินเอามีดควัดเอาเลย
ตัวอีกอัน
ครับนั่นแหละโอ้ตัดตีนพอดีเลยใส่ตะกร้าเลยครับเอาอีกดอกหนึ่งน้อยๆ เอาเก็บเลย
มีอีกนะ
เดี๋ยวยายหาให้ก่อน อยู่ข้างหลังกุมนี่เห็นไหมดอกสวยมากเลยตัดตีนมันเลยครับ โอ้ไม่มีดินก็ใส่ตะกตาเลยครับเอาเก็บเลย ครับโน่นดอกนั้นไอ้เจ้าดำเหยียบแล้วนั่นน่ะ
เจ้าดำทำไมดื้อจัง
เจ้าดำนี่ดื้อจังเหยียบเห็ด
ชอบเหยียบของคนอื่นเนี่ย
ใช่เหยียบเห็ดของเด็กชายกุมภาได้ไงนะ
มันเพิ่งออกเดี๋ยวมันจะเจ็บเสียใจนะ
ครับอ้าวเก็บเลยครับ
เดี๋ยวมันจะร้องไห้
โอ้โอ้โอ้ จิ้มดอกเห็ดเลย <laughs> มีดินไหม ดูสิ เอาตัด ระวังมือตัวเองด้วย เออยายให้มีดไม่คมจะได้ไม่อันตรายนี่นี่นี่
ยายดูสองตัวยาย
เออไอสองตัวนั้นมันเล่นน้ำมันร้อน เอานี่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  ปาดเลยปาดตีนมันเลย
เอาตัวเนี้ย
ครับ
อีกตัวมันมีลูกมันด้วย
เอามีลูกมันด้วยเอาลูกมันด้วยโอ้โห
แล้วก็ไม่มีแล้วเหรอ
ครับระวังมือตัวเองด้วยเอามือข้างโน้นออกครับเอาจิ้มลงไปเลยครับเอามือข้างโน้นออกก่อนครับนั่นละ
มีอีกนี่ มีอีกนี่ตาย นี่ก็หอยด้วยมันมากิน
มีหอยก็หอยมันเตรียมมากินเห็ด
เพราะว่าอะไร
มันอร่อย
จะมากินเดี๋ยว คนนี้ด้วย
เอาตัดดอกใหญ่ก่อนไหมครับ โอ้โหสวยสวยสวยเลย
เดี๋ยวมีลูกมันด้วยนี่อีกตัว
ครับ เอาลูกมันเหรอโอ้เอาจิ้มเอาลูกมันโอ้
น่ารักนี่
น่ารักเหมือนคนหาเห็ดเลย ระวังมือด้วยอ่านละ เอาอีกสองดอกตัดเอาเลยครับ
บอก ดูสองตัว
มันเล่นน้ำก็ช่างมันลงอ่ะ
น้ำมันคงไม่โตใช่ไหม
ตัดเลยครับ ครับผม
เอาไว้ให้มันเป็นตอนเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็เกิด
ครับ โอเคเก่งมากเลย
ดูตรง
กิ้งกือมันกินเห็ด เอาได้ไหมนะเห็ดดอกนั้นนะเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะครับ
กิ้งกือไปทำอะไร
มันมากินครับ นี่ไงกิมครับ นี่ไงลูก โอ้โห เห็ดเด็กชายได้เยอะเลย นี่หนึ่งดอกนี่ไง เอ้า
อะไร
เก็บเลยครับ
เมื่อกี้ทำไมเอาอ่ะ
อะไรครับสิลูก เอากูไม่เก็บสักทีไงเอาใส่ตะกร้า
เอา
เอา <laughs> เจอแล้วหนึ่งดอกครับ
แล้วก็หอย
เด็กน้อยเก็บเลยครับหอยไม่เอาเอาแต่เห็ดครับ
ไม่รู้หรอว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
เอาเลยครับ
ทำไมจะมาบอกไม่มีมันมี
เอาตัดดินออกเอาใส่กระตาเลยครับ
ทำไมจะมาบอกอะไรจะไม่มี
เอาโห ครับอันนี้เขาเรียกเห็ดมันปูนะลูกนะเนี่ยจับอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ตัด จิ้มเอาเลยเอาไปให้คุณตาเห็ดอันนี้คุณตาชอบครับ
ทำไมตาคุณตาชอบ
เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยลูก เดี๋ยวกลับไปตัดที่บ้านก็ได้ตีนมันนะ
ใส่ตะกร้าเลยนะ
ครับใส่ตะกร้าเลยครับ
พี่อีก
ไม่เอาอันนั้นมันไม่สวยเลือกเอาอันสวยๆไม่เอาลูกอันนั้น
ไม่
พอไปที่ใหม่
นั่นคือของที่มัน
เห็ด
นั่นอีก
ครับอันนั้นมันไม่สวยเอานี่ดึงเลยครับ
ดีนั่นน่ะ
ครับ
ทุกอันเลย
โอ้เอานี่ดึงเอาเลยครับ แล้วใส่ตะกร้าเลยนะครับ
ยายเข้าไปเลยนะ
ครับเดี๋ยวยายเข้าไปอ่ะลกๆอันนั้นอ่ะนี่ ดึงเอาเลยครับ
ทำไมเห็ดเยอะจัง
เห็ดเยอะจ้า
ตุ้มดีใจจัง
ครับ
อันนี้ตัวไม่ให้ต้องเอานะมัน
เห็ดมันปูดอกสวยๆเลย เหมือนดอกดาวเรือง มันปูดอกสวยๆ
โอ้ย
วางไว้ก่อนตะกร้า
ไม่ยอมทำ
ไปเอามาเลยเอา
ทำไมท่อมไม่ยอม
จับเอามาเลยจับเอามาเลย
ทำไมท่อมไม่ยอมเลยอ่ะ
ครับมาเริ่มเทิมเลย แก่มันแก่หรือยังไหนคุณยายดูให้ เอามาสิมันแก่แล้วไหนดูสิ เอาไหมไม่เอาดูดิดูดิ โอ้ยมันเปื่อยแล้วลูกให้มันเป็นสปอร์อยู่นี่ไปเอาตอกใหม่
ไม่ได้ก็ง่ายยาย
กี่ดอกคะเนี่ยเดี๋ยวดูสิ
1 2 3
เอามีด แย่เข้าไป ตัดเลยนั่นแหละ
ตาบอกว่าเหลือโดนัทไว้ให้กลุ่มด้วย
ใส่ตะกร้าเลยครับ ครับ กี่ดอกสองดอกใส่ตะกร้าเลยครับ จิ้มเอาเลยครับอันนี้สวยมากเลยตุมๆเลย ครับผม ใส่ตะกร้าเลยครับ
ต้นไหนจะเอ้ย นั่นดี
ครับ อันนั้นไม่เอามันเหี่ยวแล้ว
ต้นไม้ทับอยู่
มันเหี่ยวแล้วลูกอันนั้นโอ
เพราะว่าต้น
้
โอ้ยตัวนี้ก็มาถึงแล้ว
จิ้มเลย
แต่ตัวนั้นไปไหนมา
ครับ อ่ะ เก็บใส่ตะกร้าเลย
ได้ ไอตัวนี้ไปไหนมาเนี่ย
โอ้ดำไป จะเต็มตะกร้าแล้วเด็กน้อยอ่ะ เหนื่อยหรือยังครับ
ยังครับ
โอ้โหเด็กชายทางนี้ลูกทางนี้ นี่เดินไปทางนี้ทางซ้ายเนี่ย
นะ
อันนี้เขาเรียกเห็ดหน้าแหล่นะลูกนะ
สวยไหมล่ะ
สวยลูกสีม่วง
แต่ว่ามันไม่สวยเท่าใหญ่นี่
สีม่วง ครับใส่ตะกร้าเลยครับตะกร้าโน้นของกุมภาเลยให้เต็มเลย นี่ไง หน้าแหล่หนึ่งดอก
ยายคงทำเอง
อ้าว หยิบเอาเลยครับใส่ตะกร้าเลยครับ อ่ะไป
ตัดทำให้มันเหมือนเดิมนะนี่
ครับ อ่ะเอายายตัดให้ อ่ะเก็บใส่ตะกร้าเลยครับผม จะเต็มหรือยัง จะเต็มแล้วนะ
จะเต็มแล้ว
อ้าวสองดอกนะนี่ไงอ่ะ หยิบใส่ตะกร้าเลย จะเต็มแล้วเหรอโอ้
อยู่ตรงนี้เด้อ
เก็บเห็ดเก่งจังเลยเด็กชายกุมภายิ้มหวานก่อน
น่ะ
นั่นเอาเก็บใส่ตะกร้าเลย
มันนั่นคือเห็ดอะไร
เห็ดดินครับ
อันนั้นตีนั่นน่ะ
ไหนเห็ดพี่เบื่อครับ ใส่ ตะกร้า ขี้ปากหอยพี่น้องเอ้ย หน่าแหละ อ่ะพักเหนื่อยเด็กน้อยเอาเห็ดคุณยายได้ประมาณนี้เห็ดคุณหลานก็เกือบเต็มกระตาโอ้โห
แล้วก็ยังขุด
อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินกลับบ้านแล้วค่ะนี้
แล้วเขาตรงนี้ฮะ
ขาวๆสวยๆเลย